กาลครั้งหนึ่งมีพี่น้องสองคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน พี่ชายเป็นคนเชื่อฟังทุกคำที่ภรรยาพูด และเพราะคำพูดนั้นทำให้เขาต้องทะเลาะเบาะแว้งกับน้องชาย เมื่อฤดูร้อนมาถึง และได้เวลาหว่านข้าวฟ่างให้เติบโต น้องชายไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าว เลยยืมจากพี่ชาย พี่ชายบอกให้ภรรยาเอาเมล็ดข้าวให้น้องชาย แต่ก่อนจะให้ นางเอาเมล็ดข้าวใส่หม้อใบใหญ่ แล้วหุงจนสุก น้องชายเอาเมล็ดข้าวที่ได้นั้นหว่านลงไปในแปลงข้าว โดยไม่รู้ว่าหุงแล้ว และเพราะว่ามันสุกแล้ว เมล็ดข้าวนั้นจึงไม่แตกหน่อ มีข้าวเหลืออยู่เมล็ดเดียวที่ยังไม่สุก มันจึงแตกหน่อเป็นต้นกล้า น้องชายเป็นคนขยันและทำงานหนักโดยนิสัย ดังนั้นเขาจึงรดน้ำพรวนดินให้ต้นกล้าทั้งวันจนมันเจริญงอกงามขึ้นเป็นต้นอ่อน และใหญ่โตจนข้าวแตกรวงเป็นพุ่มกว้าง แผ่ขยายปกคลุมไปทั่วกว่าครึ่ง